ายชาติหน้าอาจจะเป็นหญิง อันนี้พูดตรงๆว่าหญิงเนี่ยคือเกิดมาใช้กรรม ชายคือเกิดมาเสวยบุญ เพราะผู้หญิงจะมี การดำรงชีวิตที่ลำบากกว่าผู้ชายมาก พวกเราเป็นผู้หญิงกันเนี่ยต้องรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะใช้กรรม และก็บำเพ็ญธรรม ตอนนี้สภาวะของทวิภาวะอิงหยางอ่ะที่เราเห็นเป็นรูปแบบคล้ายๆบูตึงไงช่วงนี้เป็นช่วงบำเพ็ญธรรมของอิสตรี อิสตรีเท่านั้นจะบรรลุธรรมได้เยอะกว่าได้ปริมาณสูงกว่า เพราะช่วงนี้เป็นช่วงอิสตรีนะฮะแต่ ปฏิเสธไม่ได้ว่ากรรมเดิมมีอยู่ก็ต้องมาใช้กรรมเดิม หากเราไม่มีหนี้ชั้นไหนเลยต้องจ่ายหนี้ พี่ๆทุกคนครับเราใส่แมสกันทำไม กลัวอะไรฮะ กลัวอะไรฮะช่วยตอบหน่อย อ่ะใครถือไมโครโฟนอยู่ช่วยตอบผมหน่อย <coughs> แม่ชีอิงใช่ไหมฮะอ่า
ค่ะอินค่ะ ไอเอ็น
เขาใส่แมสกลัวอะไรฮะ
เชื้อโรคค่ะ โควิด
เอ่อตอนนี้แม่ชีกำลังจับมันกลับหัว
เชื้อโรค โอเค
<laughs> โอเคกลัวเชื้อโรคนะฮะ ผมขอบอกก่อนว่า ผมไม่ได้ฉีดแม้แต่เข็มเดียวเลย ผมบินไปต่างประเทศผมเข้าร่วมงานของฮอลลีวูดผมเข้าร่วมเข้าไปคุยกับ ซี อี โอ ของดาราวิดีโอเข้าไปคุยกับในห้องบันทึกเสียงของกันตนาเขาไม่เกี่ยวเขาไม่สนว่าผมฉีดไม่ฉีดก็สนอย่างเดียวว่าผมมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ และสำคัญที่สุดนะฮะ ผู้สูงอายุอันนี้พวกเราไปไปไปต่อยอดคิดกันเองก็ได้นะผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะมีความรู้ข้อนี้นะ การสวมแมสจะทำให้คุณเป็นอัลไซเมอร์เร็วกว่าปกติเพราะว่าออกซิเจนที่ควรจะได้คุณได้น้อยลงและคาร์บอนไดออกไซด์ที่คุณคายออกมาคุณกลับ ดูกลับสูดกลับเข้าไปใหม่ดังนั้นโอกาสสถิติของบุคคลที่ใส่แมสในปัจจุบันคือเป็นเอ่อเป็นเพิ่มสถิติของผู้ที่จะเป็นก้าวเข้าสู่วัยอัลไซเมอร์เยอะกว่าปกติก็ฝากไว้ตรงนี้ให้คิด ถามว่า <coughs> ผมกลัวโรคไหมฮะ ก็กลัวนะแต่ถ้าผมมั่นใจว่าผมไม่มีความผูกพันกับมันผมจะไปต้องต้องกลัวมันทำไมเหมือนกับเมื่อกี้เราค้างกันไปถึงตรงประโยคที่ว่าไม่เป็นหนี้ฉะไหนเลยต้องใช้หนี้แต่ถ้าเป็นหนี้อย่างไรหนีก็หนีไม่พ้น <coughs> ผมเคยหนีแต่ผมหนีไม่พ้นผมเคยตาบอดสองข้างมาแล้ว นะฮะตาแบบมืดสนิทเลย ผมเคยเป็นอัมพฤกษ์เหมือนกับโทษนะเหมือนกับคุณพี่ผมก็เดินแบบนี้มาก่อน ผมเดินสะบัดมาก่อนผมนั่งแล้วเอียงเอียงเวลาแปรงฟันเนี่ยบ้วนปากปุ๊บเลยปุ๊บพุ่งน้ำไปข้างหน้าผม บ้วนน้ำแล้วเบี้ยวไปข้างหนึ่งคือก็ขำตัวเองอ่ะเอ๊ะเราจะบ้วนปากทำไมเราพ่นน้ำออกไปเบี้ยวอย่างเงี้ย คือมันเคยเป็นหนี้ตรงนั้นน่ะแล้วเราใช้ตอนที่เราใช้หนี้ตรงนั้นน่ะผมค่อนข้างจะอารมณ์ดีก็คือว่าเอาวะก็ถือว่าใช้หนี้มัน เวลาใช้หนี้อย่าเสียดายเงิน อย่าอย่าเสียดาย เพราะถ้าเสียดายปั๊บคุณต้องมีดอกเบี้ยเพิ่ม ดังนั้นน่ะ ผมเป็นอัมพาตแค่หกเดือนเอง ก็กลับมาเดินเหินขับรถใหม่ คนที่มีโอกาส ได้ได้ เข้ามาช่วยเหลือผมก็คือ ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะนายแพทย์สุรพลรักปทุม เป็นแพทย์หลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ตอนที่พระพี่นาง แปดสิบพรรษาเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มอบเป็น พ่อบ้านวังเลดิสให้กับพระพี่นาง หมอสุรพลเนี่ยมีโอกาสได้รักษาผม หมอพูดอยู่คำหนึ่งว่าอรุณ อรุณหายไวนะ แต่อรุณรู้เองนะว่าไม่ใช่ความสามารถของหมอ แต่บังเอิญมันเป็นจังหวะที่หมอมาเจอคนไข้คนนี้ แล้วก็ได้ทำการรักษาแล้วแล้วแล้วคุณอรุณก็หาย แล้วมันเลยเป็นโปรไฟล์ว่าหมอรักษาหาย แต่ความเป็นจริง คุณอรุณเตรียมพร้อมมาดีก่อนป่วย คือ ผมเป็นเวจิเทเรียนก่อนผมจะป่วย <coughs> ผมกินเจมาก่อนที่ผมจะป่วย ดังนั้น เวลาเซลล์สมองที่มันตายอ่ะ เซลล์สมองไม่ได้สร้างใหม่นะฮะ เซลล์อื่นสร้างใหม่ได้ เซลล์สมองตายแล้วตายเลย ผมเป็นที่แกนสมองด้วย เหมือน Big ดี ทู บี พวกเราทัน Big ดี ทู บี ไง แกนสมองของผมอะเลือดมันซึมเลือดมันออกตรงนั้นน่ะ แล้วเซลล์ที่มันตายก็คือตายไป แล้วเซลล์ที่ทำหน้าที่แทนน่ะที่มาทรงตัวมาพูดมาขยับ มันคือเซลล์สมองส่วนที่เหลือทำงานเป็น